เผือกที่เรานึ่งสุกแล้วนะคะอันนี้ยังอุ่นๆอยู่เครื่องที่จะทำมันทิพย์นอกจากจะมีเผือกนึ่งสุกนะคะมีหัวกะทิน้ำตาลทรายแล้วก็เกลือป่นคือตัวเผือกทิพย์เนี่ยค่ะไม่ต้องผสมแป้งเนี่ยพี่กัน
ไม่ต้องใช้เผือกอย่างเดียวเลย
ตอนแรกหนูนึกว่าที่เขาปั้นกลมๆนั่นคือเขาผสมแป้งนะ
แต่ด้วยตัวเผือกเวลาเราเอามานวดกับน้ำกะทิแล้วตัวเผือกเขาก็จะเหนียวเราสามารถปั้นได้เลยค่ะ
คือใช้เผือกนี่แหละเป็นตัวแป้งไปเลยเนาะแล้วก็ผสมกะทิเอาตัวน้ำกะทินะคะเดี๋ยวเราจะปรุงรสเลยก็คือเกลือกับน้ำตาลนี่แหละ
ใช่ครับ
แต่ว่าเวลาเติมก็ต้องค่อยๆเหมือนเวลาเราผสมแป้งนี่แหละเนาะค่อยๆเติมน้ำเหมือนกัน ตอนนี้เราผสมนะคะตัวน้ำตาลทรายกับเกลือป่นนิดนึงนะคะคนให้ละลายกับหัวกะทิแล้วก็เดี๋ยวจะตั้งไฟ
เราก็ตั้งไฟ อันนี้เราก็จะคนให้มันละลาย
น้ำกะทินี่คือเราจะคนให้น้ำตาลละลายไม่ต้องให้ถึงกับเดือดอะไรขนาดนั้นถูกไหมคะแล้วก็เดี๋ยวจะนวดกับเผือกนี่แหละ
ใช่ค่ะ
ค่อยๆนวดไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่อยๆนวดเพราะถ้าเราใส่เยอะมันก็จะ
อุ๊ยหอมอ่ะ พอมันโดนน้ำกะทิร้อนๆกับเผือกนี่กลิ่นมันหอมขึ้นมาเลยค่ะเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่ข้าวโพดด้วยถูกไหมคะพี่แกนข้าวโพดอันนี้เนี่ยเราต้มแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเผือกก็สุกแล้วข้าวโพดก็สุกแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วเขาปิ้งทำไมคะ
ปิ้งให้มันหอมเพิ่มอีกไงคะ
อ๋อได้ความหอม เราจะค่อยๆเติมจนกว่าจะปั้นได้เหรอคะพี่หรือว่าจนกว่ามันจะยังไงเพราะว่าดูมันก็
ใช่ค่ะ ถ้ามันเละเกินมันก็จะเนี่ยจริงๆ
แน่นแล้วอะ แล้วข้าวโพดเราใส่ตอนไหนคะหรือว่า
ก็เดี๋ยวก็ใส่พอเรานวดเผือกได้ที่แล้วเราก็จะใส่ข้าวโพดค่ะ
เผือกนี่ก็คือนวดจนเข้ากันนะคะเนี่ยแต่สังเกตว่า นี่แบบนี้เลยมีความไม่แฉะมากดูดึงจนเหนียวจนถุงมือหนูตามมาด้วยเลยเนี่ยเดี๋ยวเราจะใส่ข้าวโพดที่ต้มแล้วผสมลงไปด้วยเนาะ หนูคลุกเลยนะ
ค่ะ
เพิ่มความกรุบกรอบและสีสันน่ากินด้วยข้าวโพดของเรา เรียบร้อยต่อไปก็เป็นขั้นตอนของการปั้น สิ่งที่ต้องระวังก็คือนวดให้ละเอียดเนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่งั้นเวลากินเข้าไปก็คือเจอเผือกเป็นชิ้นเลยอะไรเงี้ยแต่ถ้าคนชอบก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ถ้าอยากให้มันเนียนไปเลยมันต้องอยู่ที่ตอนนวดเผือกนี่แหละที่พูดนี่เพราะว่าหนูเจอแล้ว2 ชิ้น <laughs> ที่มันไม่ละเอียด ปั้นๆไปก็คือเผือกเป็นก้อนอยู่เลย นี่เราปั้นลูกเล็กนะเนี่ยถ้าเป็นร้านขายก็จะใหญ่กว่านี้เนาะอันนี้ก็เดี๋ยวรอให้ผิวของเขา ตึงนิดนึงนะคะก็
ค่ะ
ใช้ได้แล้วเพราะว่าข้าวโพดก็สุกแล้วเผือกก็สุกแล้ว กลิ่นหอมมากนะคะเป็นกลิ่นแบบกลิ่นเผือกอะ แล้วก็สังเกตว่าไฟก็ต้องไม่แรง
ใช่ค่ะ
คือถ้าเกิดว่าที่เขาทำขายเขาจะใช้ตะแกรงจี่เนาะใช่ไหมคะมันก็จะไม่ลงร่องเหมือนของเราอันนี้เราทำกินเองอย่างบางที่หนูเห็นเขาขายเนี่ยก็เตาก็จะใหญ่ๆแล้วก็จะเป็นขี้เถ้า
ตะแกรงตาใช่ค่ะ ที่เท้าหมกเอาไว้
ละอุละอุหน่อย
ค่ะ
พอจี่ไฟไปนะคะกลิ้งกลิ้งไปเรื่อยๆเนี่ยผิวข้างนอกเขาจะตึงๆนิดนึง อย่างนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วเนาะ
ค่ะ
อันนี้กินได้แล้วเนาะพี่ แก่นเนาะ
ค่ะ
ตามร้านเขาต้องผสมแป้ง เพราะว่าเหมือนมันไม่รู้สึกเผือกมากขนาดนี้ค่ะ
มันไม่ได้รสชาติของเผือก
อันนี้คือมันรู้สึกแบบเหมือนเรากินเผือกปั้นเลยอะค่ะทำแบบนั้นเลยอะอันนี้นงมีความรู้สึกว่ามันมีรสชาติเผือกที่ชัดมากๆค่ะเหมือนเรากินเนื้อเผือกนั่นแหละเพียงแต่ว่ามี ความกรอบหวานของข้าวโพดมาช่วยตัดเนาะแล้วก็สำคัญคือหอมมาก อร่อย หอมกลิ่นเผือกค่ะอร่อยเลย อย่าลืมกด subscribe และติดตามรายการตามอำเภอจานรวมไปถึงรายการดีๆของทางช่องอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 ด้วยนะคะ